ครับสวัสดี เพื่อนๆพี่น้องชาวเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะเลี้ยงสัตว์ทุกท่านครับผม ครับวันนี้กับผู้เฒ่ามักม่วนชาแนล ครับก็นำแพะมาเลี้ยงเช่นเคยครับยามบ่าย วันนี้ก็อากาศดีครับเหมือนฝนจะตก ฟ้าครึ้มๆครับวันนี้ ก็ต้องรีบไล่มาเลี้ยงก่อนนะครับ กลัวฝนจะตก ช่วงนี้ก็เข้าหน้าฝนนะครับฝนตกลงมา พวกใบไม้ใบหญ้า ก็เริ่มเขียวเริ่มขึ้นมาแล้วครับ ครับ ก็เป็นโอกาสดีของชาวเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์นะครับ ใบไม้ใบหญ้าเริ่มขึ้นแล้วตอนนี้ เราก็จะไม่ลำบากเรื่องการหาอาหารนะครับให้สัตว์ของเรานะครับให้แพะให้วัวให้ควายนะครับ เพราะช่วงนี้ หญ้าก็ขึ้นมาเขียวขจีไปหมดนะครับ ได้น้ำฝนลงมา ก็พอยังชั่วหน่อยนะครับ นี้ก็ปล่อยมาเลี้ยงหลังคอกนะครับหลังฟาร์มของเรา หญ้าเยอะครับหญ้าขึ้นเต็มเลย นะครับ เรามีเวลาเราก็ปล่อยเลี้ยงครับผม วันไหนถ้าไม่ได้ไปทำงานเราก็จะไล่ออกมาเลี้ยงแบบนี้นะครับทุกวัน นะครับถ้าไปทำงานก็ เราก็จะตัดกฐินเอาไว้ให้นะครับ ตัดกฐินหมักใส่ถังเอาไว้ให้เขานะครับผม ครับวันนี้ก็กินกัน นะครับ หญ้าเยอะ นะครับวันนี้ ก็ เป็นกำลังใจให้กับชาวเลี้ยงแพะเลี้ยงสัตว์นะครับทุกท่านนะครับ เข้าหน้าฝนแล้วอาหารการกินก็คงไม่ลำบากนะครับ ครับหญ้าเยอะครับเขียวขจีไปหมดนะครับฝั่งนู้น นะครับ นี่เราก็ ไล่ออกมานะครับไล่ออกมาเฉพาะที่ ชุดแม่พันธุ์กับ ชุด 3-4 เดือนนะครับ วัยรุ่น 3-4 เดือน ส่วนแม่ลูกอ่อนนะครับเพิ่งคลอดลูก เมื่อ 2-3 วันที่แล้วนะครับที่คลอดลูกมา3แม่นะครับ3แม่ก็ได้เด็กๆมา6ตัวนะครับ ก็คลอดก็เอาแม่ลูกอ่อนก็ เอาไว้ในคอกนะครับก็ให้กินกระถินหมักนะครับ ในฟาร์มอยู่ในคอกของเราไม่ได้ไล่ออกมาเลี้ยงด้วยก็ ให้เขาอยู่กับลูกนะครับ ครับ ยามบ่ายๆก็อากาศดีครับไม่ร้อนครับวันนี้ ฟ้าครึ้มๆไม่ค่อยมีแดดนะครับ เนี่ยครับ ใบไม้ใบหญ้าเขียวไปหมดนะครับได้น้ำฝน นะครับ แพะของเราก็กินกันเพลินนะครับ เนี่ยครับ มีอาหารการกินแบบนี้ก็เขาจะ กินอยู่กับที่นะครับจะไม่วิ่งนะครับผม เขาจะกินอยู่กับที่เลยนะครับ นะฝั่งนู้นก็ใบข่อยก็มีนะครับใบข่อย ต้นข่อยใบกำลังเขียวใบกำลังงามเลย นะครับ มาให้ชมบรรยากาศการเลี้ยงแพะยามบ่ายๆของเรานะครับ ช่วงนี้เข้าหน้าฝนก็ ถ้า อยู่ใกล้กับตัวอำเภอกรมปศุสัตว์ก็ไปขอวัคซีนนะครับ ป้องกันโรคปากเท้าเปื่อยนะครับ มาฉีดไว้ก็จะดีนะครับผม เพราะโรคปากเท้าเปื่อยมันก็จะมากับช่วงหน้าฝนจะเป็นกันช่วงหน้าฝน ส่วนมากนะครับ ครับวันนี้ก็พามาชมบรรยากาศการเลี้ยงแพะนะครับของเรานะครับ อีกวันหนึ่งนะครับผม ครับ ก็ขอให้กำลังใจทุกท่านนะครับ ผู้เลี้ยงแพะเลี้ยงสัตว์ก็มีกำลังใจสู้ๆกันต่อไปนะครับผม อาหารการกินช่วงนี้ก็ มีเยอะนะครับหาง่ายไม่ว่าหญ้าหรือกฐินนะครับ ตรงนี้ก็ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ ครับวันนี้ผู้เฒ่ามักม่วนชาแนลนะครับก็ขอลาเพื่อนๆไปกับการเลี้ยงแพะนะครับในวันนี้อีกวันหนึ่งนะครับผม ในวันหน้ามาพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ